กดมาแล้วนะ โอเค
สวัสดีครับ พี่น้อง เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีทุกท่าน กับผมนายเจษฎาศรีปัง โฆษก เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี ขอแถลงการ และก็ตอบโต้กรณีในช่วงสายของวันนี้ ที่นายปิยะต๊ะวิชัย ได้แถลงข่าวไปว่า กลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี จะมีการนัดชุมนุมในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบเอ็ด นาฬิกา บริเวณ อนุสรณ์สถาน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ผมอยากจะเรียนเชิญให้ สื่อมวลชนและก็พี่น้องที่เข้ามาดูในขณะนี้ ได้รับทราบข้อเท็จจริง ว่ากับผมนายเจษฎาศรีปังมิได้มีการโพสต์เชิญชวน ให้รวมตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตามที่ได้กล่าวหา ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม ผมมันลูกผู้ชายพอครับพี่น้อง ถ้าเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีจัดก็จะบอกว่าเป็นผู้จัด ถ้าหากเครือข่ายนนทบุรีเป็นผู้ดำเนินการกิจกรรมใด เราจะโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ของเครือข่ายอย่างชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาพูดคุย หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวขอทีมงาน ได้เปิดคลิปเสียง นะครับ ช่วงที่ นายปิยะต๊ะวิชัย ได้พูดถึงเครือข่ายของเราครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ เรียนเชิญครับ
นครบาลนะครับมีข้อมูลข่าวสารที่จะแจ้งให้พี่น้อง ประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนทราบ นะครับเนื่องในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ มีกลุ่มต่างๆนะครับที่จะประกาศรวมตัวกัน นะครับและมีลักษณะที่เสี่ยงต่อความ ฝ่าฝืนกฎหมาย นะครับเนื่องจากขณะนี้กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ ประกาศตามพรกฉุกเฉินนะครับกลุ่มต่างๆที่มีการประกาศนัดรวมตัวกันนะครับมีดังนี้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้านำโดยนายชาติชายไพลิน นัดหมายรวมตัวที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาคม นะครับเพื่อจัดกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์ครบรอบ แปดสิบเก้า ปีอภิวัตสยาม สองสี่เจ็ดห้า นะครับโดยมีการเริ่มนัดหมายกันตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป กลุ่มที่สองกลุ่มประชาชนคนไทย นำโดยนายนิติธรล้ำเหลือ นัดหมายบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับวัตถุประสงค์เพื่อที่จะกดดันให้ท่านนายกรัฐมนตรีลาออก นะครับนัดหมายกันในเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเช่นเดียวกันครับ กลุ่มที่สามคือกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี นำโดยนายเจษฎาศรีปลั่ง นะครับนัด หมายที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันเดียวกัน นะครับเพื่อทำกิจกรรมขับไล่รัฐบาลเช่นเดียวกันครับ กลุ่มที่สี่กลุ่มคนไทยไม่ทน คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นะครับนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ นัดหมายที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับส่วนเวลาที่แน่ชัดยังไม่ได้มีการกำหนดชัดเจน นะครับวัตถุประสงค์เช่นเดียวกัน กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ว่าเนื่องขณะนี้ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับเป็นพื้นที่ที่มีประกาศประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับ ห้ามมิให้มีการชุมนุมทำกิจกรรมหรือมีการมั่วสุมกันณที่ใดๆในสถานที่ หรือกระทำการดังกล่าวอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นะครับตามมาตราเก้าแห่งพรกฉุกเฉิน หากผู้ใดฝ่าฝืนรวมทั้งผู้จัดการชุมนุมผู้ร่วมชุมนุมจะเป็นความผิดตามข้อกำหนดซึ่งออกตามความในมาตราเก้าแห่งพรกฉุกเฉินฉบับที่สิบห้าลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ข้อสาม ประกอบกับประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงฉบับที่ห้าลงวันที่ห้ามีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ชักชวนให้มีการรวมตัวกันเพื่อทำกิจการใดๆ ก็จะมีความผิด ในส่วนของผู้สนับสนุน จะต้องรับโทษเช่นเดียวกันด้วยครับ กรณีผู้จัดเวทีรถเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆ จะเป็นความผิดฐานผู้ให้การสนับสนุนในการกระทำความผิดของผู้ชุมนุม ซึ่งจะต้องรับโทษตามกฎหมายด้วยเช่นเดียวกัน นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาล ขอเน้นย้ำนะครับและฝากพี่น้องประชาชนว่าเนื่องจากขณะนี้กรุงเทพมหานคร นะครับรวมทั้งพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย ยังมีสถานการณ์โควิด นะครับซึ่งเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เป็นลำดับแรกอยู่แล้ว นะครับและการแพร่ระบาดของ เชื้อโควิดในเขตกรุงเทพยังอยู่ในอัตราที่สูงนะครับ
ครับ พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการถ่ายทอดนะครับที่ Voice ที วี ได้ถ่ายทอดไปเมื่อช่วงเช้า สิ่งที่ผมอยากจะฝากเสียงนี้ไปถึงนายปิยะต๊ะวิชัยอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็คือ การที่นายปิยะบอกว่าเนื่องจากกทมยังมีสถานการณ์โควิด เป็นความเดือดร้อนประชาชนอยู่แล้ว และการแพร่ระบาดยังอยู่ในอัตราที่สูง ผมขอฝากเสียงนี้ไปยังนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง คือนายประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าคุณกำลังโดนนายปิยะต๊ะวิชัยหลอกด่าหรือไม่ เพราะนายปิยะต๊ะวิชัยก็ได้บอกว่า ขณะนี้การแพร่ระบาดยังอยู่ในอัตราที่สูง ทั้งทั้งที่วันพรุ่งนี้เอง จะเป็นการผ่อนคลายแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คือพรุ่งนี้เช้ารัฐบาลประกาศว่ากรุงเทพจะเป็นการผ่อนคลายมาตรการโควิดแล้ว แต่ปิยะได้แถลงว่าการระบาดโควิดยังอยู่ในอัตราที่สูง แสดงว่านายปิยะต๊ะวิชัยกำลังกล่าวหานายกรัฐมนตรีคือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่นะครับ และนอกจากนี้นะครับ นายปิยะยังไม่มีสิทธิ์ ที่จะมาแถลงว่าห้ามมิให้มีการชุมนุม นายปิยะได้กล่าวว่าห้ามมิให้มีการชุมนุมทำกิจกรรมในสถานที่ไม่ยุยง ก่อให้ไม่เกิดความสงบเรียบร้อยผู้ร่วมชุมนุมตามมาตราเก้า แต่ผมอยากจะฝากเสียงนี้ไปยังนายปิยะอีกครั้งหนึ่งคือมาตรา สี่สิบสี่ ตามรัฐธรรมนูญ ได้ระบุว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ จึงสามารถชุมนุมได้โดยไม่ต้องขออนุญาตด้วยซ้ำ ท่านผู้พี่น้องครับ ถ้าหากท่านดูในต่างประเทศเวลาเขามาไล่รัฐบาล หรือว่าจะมาขับไล่ ในช่วงโควิด เขาก็ใส่หน้ากากใส่แมส และเขาก็มีสิทธิเสรีภาพ ในการออกไปโวยวาย นั่นคือสิทธิเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย และอีกอย่างผมก็อยากฝากสิ่งนี้ไปถึงนายปิยะต๊ะวิชัยอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันครบรอบ แปดสิบเก้า ปีอภิวัฒน์สยาม สองสี่เจ็ดห้า ได้มีเกิดการ รวมตัวเรียกว่ากลุ่มคณะราษฎร ได้เปลี่ยนแปลงปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นถ้าหากบ้านนี้เมืองนี้ ยังปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย การที่จะมีใครไปชุมนุม หรือไปเรียกร้อง ก็เป็นสิทธิเสรีภาพ และทุกครั้ง ที่มีการชุมนุมของกลุ่ม การเมืองไม่เคยมีใคร ติดหรือเป็นโควิดแล้วไปเผยแพร่ เหมือนกับดังผับทองหล่อ วันนี้ผับทองหล่อคือต้นเหตุที่ทำให้เกิดระลอกสามนายปิยะต๊ะวิชัย ได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นนายปิยะได้แถลงว่าไม่ว่าจะเป็นการเชิญชวน หรือชุมนุมหรือสนับสนุนก็จะผิด ผมก็เลยบอกว่างั้นผมไม่เชิญชวนก็ได้ครับ ถ้าหากท่านใดไปชุมนุมบริเวณหมู่บ้านทะลุฟ้าเวลาบ่ายโมงแถวบริเวณอนุสรณ์สถาน ก็อาจจะผิดอันนี้คือนายปิยะได้บอกไว้นะครับผมไม่ได้พูดนะครับและผมก็ไม่ได้เชิญชวนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากบ่ายโมงไปแถวอนุสรณ์สถานพี่น้องก็จะเจอหมู่บ้านทะลุฟ้า นะครับพี่น้องไม่อยากเจอก็ไม่ต้องไปบ่ายโมงที่อนุสรณ์สถานก็จะไม่เจอหมู่บ้านทะลุฟ้า แต่ถ้าพี่น้องไปหมู่บ้านทะลุฟ้าคิดถึงอยากเห็นบ่ายโมงก็ไปเจอก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ก็จะเจอทะลุฟ้า บ่ายโมง แถวแถวอนุสรณ์สถาน ถ้าเราไม่ไปเราก็ไม่เจอหมู่บ้านทะลุฟ้า แต่ถ้าหากเราไปเราก็เจอหมู่บ้านทะลุฟ้าเวลาบ่ายโมงแถวแถวอนุสรณ์สถาน ผมไม่ได้เชิญชวนนะครับแต่ผมแค่กำลังบอกว่าแถวแถวนั้นมีอะไรตามที่นายปิยะได้กล่าวว่าเพราะนายปิยะได้พูดนี่ครับว่าเวลาบ่ายโมงแถวแถวอนุสรณ์สถานจะมีหมู่บ้านทะลุฟ้าจัดชุมนุม เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เชิญชวนถ้าเชิญชวนคือนายปิยะต๊ะวิชัยหรือเปล่าเพราะนายปิยะบอกว่า สิบสามนาฬิกาได้ข่าวว่าจะมีการจัดชุมนุม บริเวณอนุสรณ์สถานโดยหมู่บ้านทะลุฟ้า เท่ากับว่าถ้าท่านไปหมู่บ้านทะลุฟ้าบ่ายโมงท่านก็จะเจอ นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากไปเจอหมู่บ้านทะลุฟ้าบ่ายโมงก็เจอกันที่อนุสรณ์สถานอันนี้ผมไม่ได้เชิญชวนนะฮะแต่กำลังพูดถึงที่นายปิยะได้แถลงนอกจากนี้ สิบหกนาฬิกาไทยไม่ทนของม็อบจตุพร ถ้าใครไปทำเนียบช่วงเวลาสี่โมงเย็นก็จะเจอม็อบคุณจตุพรไทยไม่ทนบุกทำเนียบแต่ถ้าใครไม่อยากเจอม็อบคุณจตุพรก็อย่าไปทำเนียบช่วงสี่โมงเย็น นะครับก็ห้ามไปชุมนุมบริเวณทำเนียบสี่โมงเย็นก็จะไม่เจอคุณจตุพร เอาอย่างนี้ละกันนะครับไม่เชิญชวนนะครับ นี่คือท่าทีที่ผมอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากความปรารถนาดีไปยังคุณปิยะต๊ะวิชัย นะครับ ถ้าผมจะจัดกิจกรรม จริงๆผมจะเผยแพร่ทางเครือข่ายนะครับ แล้วผมจะไม่ใช่เป็นการจัดกิจกรรมไปไล่พลเอกประยุทธ์แต่ถ้าวันนี้ผมจะจัดกิจกรรมสิ่งแรกที่ผมจะไปหน้าสตชครับ คือไปไล่คุณปิยะนั่นแหละครับ ไม่แน่นะครับ ยี่สิบสี่มิถุนาคนอื่นไปที่ไหนผมไม่รู้นะครับ ผมอาจจะไปที่คุณปิยะอยู่ก็ได้นะครับเตรียมตัวให้ดีแล้วกันอย่าหนีไปไหนแล้วกันนะครับหรือว่างๆผมอาจจะไปก็ได้นะครับคุณปิยะครับ เพราะผมกับคุณเนี่ยมันคู่กันอยู่แล้วนะครับเออะเออะก็นายเจษฎานายเจษฎาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือเราดวงสมพงษ์กันหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นปิยะต๊ะวิชัยครับ อย่าอย่าบ้าให้มากนะครับการุณาดูทีม แล้วก็บอกลูกน้อง ว่าการที่เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีจะจัดเนี่ยมันมีหลายคนนะครับ แล้วนายเจษฎาก็ไม่ได้โพสต์นะครับกรุณาดูให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความรักและหวังดีนะครับเรามันคู่แค้นคู่รักกันนะครับผมก็ยังห่วงใยท่านนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับคุณปิยะที่ยัง จำชื่อผมได้ ยังคิดถึงกันนะครับก็เดี๋ยวช่วงสี่โมงเย็นวันนี้จะมีการจัดรายการความจริงประเทศไทยนะครับเดี๋ยวช่วงสี่โมงเย็นเราจะมา พูดถึง วันชาติไทยนะครับกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับคือน้องโอปอ น้องโอปอสำนักข่าวราษฎรนะครับก็จะมาร่วมสนทนาด้วยกันในวันนี้นะครับแล้วก็จะมีข่าวสารมากมายมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะครับกับรายการความจริงประเทศไทยสำหรับการแถลงข่าววันนี้ผมก็ ขอเน้นย้ำอีกทีนะครับก็คือบ่ายโมง ห้ามไปชุมนุมนะครับถ้าบ่ายโมงท่านไปชุมนุมที่อนุสรณ์สถานก็จะเจอหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับ แล้วถ้าท่านไม่อยากเจอไทยไม่ทนนะครับ สี่โมงเย็นท่านก็อย่าไปทำเนียบถ้าท่านไปสี่โมงเย็นบริเวณทำเนียบท่านก็จะเจอไทยไม่ทนของคุณจตุพรเท่านี้นะครับไม่ได้เชิญชวนนะครับแต่แค่บอกกล่าวตามที่คุณปิยะได้พูดไว้นะครับตามข้อมูลที่ได้แถลงการนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับรายการความจริงประเทศไทยอีกครั้งสำหรับช่วงนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ